จะส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กของลูกน้อยอย่างไรดี สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ เป็นพื้นฐานที่สำคัญค่ะ ที่จะส่งผลต่อการ ใช้กล้ามเนื้อมือ การหยิบจับ การเขียนหนังสือ การทำงานในชีวิตประจำวัน และก็การช่วยเหลือตัวเองของลูกในอนาคต ดังนั้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่จึงจำเป็นค่ะ ที่จะต้องฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กให้กับลูก คลิปนี้ค่ะพี่กัลจะมาบอกถึง 5 วิธีการฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ที่สามารถทำได้ที่บ้านค่ะ มาฝากให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะแต่ละฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ พัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กหมายถึงการใช้มือนะคะ หยิบจับสิ่งของของลูกน้อยค่ะ โดยวิธีการส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ที่พี่กัลนำมาฝากมีด้วยกัน 5 กิจกรรมค่ะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ ใช้กิจกรรมการเล่นที่เป็นการส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ ของเล่นนะคะ นับว่าเป็นสิ่งสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยของเล่นที่มีผลต่อการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ เช่น การหยอดบล็อกนะคะ ในรูปทรงต่างๆ การต่อบล็อก การร้อยลูกปัด การเล่นแป้งโดว์ ข้อที่ 2 ค่ะ การใช้กิจกรรมในกิจวัตรประจำวัน พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ กิจวัตรประจำวันของลูกน้อยนะคะ เป็นการช่วยส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กได้เลยนะคะ เช่น การฝึกให้ลูกแปรงฟันด้วยตัวเอง การติดกระดุม การผูกเชือกรองเท้า การสวมหรือการถอดเสื้อผ้า การรูดซิป การให้หยิบช้อนส้อมนะคะ กินเอง การดื่มน้ำจากแก้ว หรือว่าการเก็บของเล่นนะคะ เข้าสู่กล่องค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ การอ่านนิทานค่ะ การอ่านนิทานจะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กร่วมกับสายตาค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ใช้การอ่านนิทานให้ลูกฟังโดยการหาหนังสือนิทานนะคะ ที่เป็น กระดาษหนาๆนะคะ แล้วให้ลูกน้อยฝึกเปิดนิทานด้วยตัวเองค่ะ ก็จะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ แบบนี้ค่ะ ลูกน้อยพอเปิดได้นะคะ ก็จะยิ่งง่ายค่ะ สเต็ปแรกคุณแม่อาจจะเริ่มจากหนังสือนิทานผ้านะคะ หรือว่าที่เป็นโฟมลอยน้ำแบบนั้นก็ได้ค่ะ ก็เปิดง่ายค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ การทำกิจกรรมงานบ้านของลูกน้อยก็เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กได้เป็นอย่างดีค่ะ กิจกรรมงานบ้านที่ลูกสามารถทำได้และพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก เช่น การกวาดบ้าน การเช็ดบ้าน เช็ดสิ่งของต่างๆ การล้างจาน การเก็บผ้า การตากผ้า การพับผ้า การกรอกน้ำ วิธีการที่ 5 ค่ะ การสำรวจรอบบ้าน และก็กิจกรรมในสวนค่ะ ก็จะช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กลูกได้ค่ะ การที่พาลูกน้อยเดินสำรวจรอบบ้าน จับใบไม้ กิ่งไม้นะคะ การรดน้ำ การใส่ปุ๋ยต้นไม้ ก็เป็นกิจกรรมง่ายๆค่ะ ที่ช่วยพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กของลูกน้อยนะคะ แถมยังนะคะ ก็เป็นการใช้เวลาว่างนะคะ ที่เป็นประโยชน์ค่ะ เป็นเวลาคุณภาพสำหรับครอบครัวค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับ 5 กิจกรรมนะคะ ส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ที่มีความสำคัญนะคะ กับลูกในอนาคตที่พี่กัลนำมาฝากในวันนี้ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ